ต่อจากตอนที่แล้ว หลังจากที่เจซาร่ารู้ว่าตัวเองเป็นโคลนนิ่งมนุษย์ที่ถูกทดลองอย่างลับๆ และตัวเจ๊รวมถึงพี่น้องโคลนคนอื่นๆกำลังถูกเฮเลนาตามฆ่า แถมคนใกล้ชิดของพี่น้องโคลนแต่ละคนอาจจะเป็นคนที่องค์กรส่งมาตามสืบทำให้เจ๊แกยิ่งต้องระมัดระวังตัวมากขึ้น และก็เชื่อใจใครไม่ได้อีกแล้ว นอกจากตัวเอง ตอนนี้โอลิเวียหัวหน้าของพอลเรียกเขาไปถามเรื่องเบธอีกครั้ง พอลรายงานว่าเมื่อ 8 เดือนก่อนเบธเริ่มใช้ยาและมีอาการแย่ลงหลังจากคดียิงคนตาย พอลไม่ได้บอกความจริงที่ว่าเจซาร่าปลอมตัวเป็นเบธทางด้านโคชิม่าคิดว่าเดลฟินคนที่เข้ามาตีสนิทเธออาจจะเป็นผู้สังเกตการณ์ของเธอทำให้โคจิม่าวางแผนจะใกล้ชิดกับเดลฟินมากขึ้นเพื่อที่จะสืบเรื่องโคลนส่วนอลิสันก็ต้องไปเข้ารับการบำบัดเพื่อรักษาชีวิตคู่หลังจากที่เจอลิสันเอาไม้กอล์ฟฟาดหัวผัวตัวเองทางด้านตำรวจตอนนี้ได้ผลตรวจ DNA จากศพของคันย่าและก็เลือดของนักฆ่านิรนามซึ่งมันตรงกัน 100% ราวกับว่าฆาตกรกับเหยื่อเป็นคนคนเดียวกันก็แน่ละเพราะว่าทั้งคู่มันเป็นโคลนนิ่งอะจ้าพี่ตำรวจตำรวจคิดว่าอาจจะมีข้อผิดพลาดหรือเกิดการสลับตัวอย่างกันโดยคนที่เข้าถึงหลักฐานได้ อาร์ตก็เลยไปเก็บรอยนิ้วมือจากศพอีกครั้งและคราวนี้หวยก็มาออกที่ซาร่าแมนนิงเจซาร่าของเรานี่เองเพราะว่าเจมีลายนิ้วมืออยู่ในประวัติอาชญากรและอาร์ตก็ต้องตกใจว่าทำไมหน้าตาของซาร่าแมนนิงเหมือนกับเบธคู่หูของเขาไม่มีผิดขณะเดียวกันฟิลิกซ์น้องชายของเจซาร่าก็แอบตามพอลไปที่ Neolution Club เพื่อที่จะสืบเรื่องของโอลิเวียและกลุ่ม Neolution พวก Neolution ปรับแต่งร่างกายของตัวเองเปลี่ยนสีตาดัดแปลงอวัยวะแม้แต่โอลิเวียหัวหน้าของพอลก็มีหางเหมือนสัตว์อะไรสักอย่างตัดมาที่เฮเลนาเธอรอดมาได้เพราะชายนิรนามที่ช่วยเธอไว้ชายคนนี้คือโทมัสชายที่เลี้ยงเธอมาตั้งแต่เด็กและฝึกให้เธอกลายเป็นนักฆ่าเขาสั่งให้เธอรีบไปกำจัดโคลนตัวอื่นและจำไว้ว่าเฮเลนาคือตัวต้นแบบส่วนอีที่เหลือน่ะเป็นแค่พวกก๊อปปี้เซินเจิ้นเฮเลนาไม่อยากฆ่าเจซาร่าลึกๆเฮเลนารู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างที่เชื่อมโยงกับเจซาร่าที่บ้านแม่เจซาร่าเล่าว่าตอนที่อยู่ลอนดอนบ้านของเธอเป็น safe house ช่วยผู้อพยพและคนยากไร้ วันหนึ่ง เพื่อนเก่าก็พาเจซาร่ามา แล้วก็ขอให้ซ่อนเจซาร่าไว้ให้ปลอดภัย แม่เจก็ไม่ได้ถามอะไร ทิ้งทุกอย่างที่นั่น รวมถึงทุกคนที่รู้จักพาเจซาร่ากับฟิลิกย้ายมาอยู่ที่อเมริกา ตอนนี้โอลิเวียได้ผลตรวจร่างกายล่าสุดของเบธผลออกมาว่ามันไม่ใช่ของเบธแต่น่าจะเป็นของโคลนคนอื่น โอลิเวียจึงไปหาพอล แต่พอลก็แกล้งทำเป็นไม่รู้เรื่อง
ฮะ จริงเหรอ ไม่รู้มาก่อนเลย
โอลิเวียบอกให้พอลไปพาเบธตัวปลอมมา แต่พอลเลือกที่จะโทรไปเตือนเจซาร่าให้รีบหนีไป พอลเลยถูกจับเจซาร่าเห็นท่าไม่ดี ก็เลยแอบเข้าไปที่คลับเพื่อช่วยพอล แล้วก็โทรให้เฮเลนามาที่คลับด้วย โอลิเวียคิดว่าเจซาร่าคือคนที่ตามล่าฆ่าพวกโคลน ก็เลยจะจับตัว แต่เฮเลนามาช่วยเจซาร่าหนี แล้วก็ตัดหางของโอลิเวีย สุดท้ายก็ช่วยพาพอลออกมาได้สำเร็จ พอรู้ว่าโอลิเวียมีคดีทางเพศติดตัวอยู่หลายคดี ก็เลยทำการแบล็กเมลโอลิเวีย พอสั่งให้โอลิเวียโกหกลีกี้หัวหน้าของโอลิเวียอีกที ว่าคนที่สวมรอยเป็นเบธคือเฮเลนา คืนนั้นโอลิเวียก็ถูกลีกี้สั่งฆ่าปิดปาก อาร์ตไปหาแม่ของเจซาร่าเพื่อแจ้งว่าเขาเจอศพที่ระบุว่าเป็นลูกของเธอ ศพถูกยิงตายเมื่อ2 อาทิตย์ก่อน แม่เจก็เลยบอกตำรวจว่าเจซาร่าออกจากบ้านไปนานแล้วและเธอก็ไม่ค่อยสนิทกับลูกเท่าไหร่ เจซาร่าไม่มีพี่น้องเป็นเด็กกำพร้า แม่เจคิดในใจว่าอีเจมันจะต้องไปก่อเรื่องอะไรมาอีกแน่ๆ พอตำรวจเช็คประวัติซาร่าแมนนิงก็ปรากฏว่ามีรายงานว่าซาร่าแมนนิงฆ่าตัวตายไปที่สถานีรถไฟ2 วันก่อนที่จะเจอศพที่เหมือง อาจคิดได้แล้วว่ามันต้องมีอะไรแปลกๆ หรือว่าพวกเธออาจจะเป็นแฝดเหมือนทำให้มีรอยนิ้วมือตรงกันมาก อาจเรียกเบธมาที่สอนอ โดยที่ยังเข้าใจว่าเจซาร่าคือเบธเพราะว่ารูปของเจซาร่าในประวัติอาชญากรรมมันเหมือนกับเบธมาก แต่เจซาร่าก็ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นเรื่องฝาแฝด อาร์ตก็เลยแอบเก็บลายนิ้วมือของเจซาร่าไปตรวจ อีกด้าน เพื่อนสนิทของอลิสันมาหาที่บ้านตามปกติ อลิสันเล่าให้ฟังว่าเธอกำลังจะหย่ากับผัว ยิ่งเล่าอลิสันก็ยิ่งประสาทเสีย แล้วก็สงสัยเพื่อนของแกมากขึ้น ว่าจะใช่คนที่องค์กรส่งมาตามสืบหรือเปล่า เพราะว่าเพื่อนเจอลิสันก็เอาแต่ถามถามถาม แถมยังมาแย่งหน้าที่โค้ชกีฬาจากอลิสันไป อลิสันไม่ทนเดินหนีก็มาเจอผัวเพื่อนกำลังนั่งสูบกัญชาอยู่ แกก็เลยไปขอสูบด้วย พอเมาได้ที่เจอลิสันก็แก้เผ็ดโดยการนอนกับผัวเพื่อนแม่งซะเลย พอเพื่อนแกรู้เรื่องเท่านั้นแหละจิกหัวตบกันอยู่กลางสี่แยก อายุขนาดนี้ไม่น่า อายเด็กแถวบ้านจริงๆ ขณะเดียวกันโคชิม่าก็สนิทกับเดลฟินมากขึ้นจนมีความสัมพันธ์กัน เดลฟินอาศัยช่วงที่โคชิม่าไม่อยู่ห้อง ค้นจนเจอข้อมูลของโคลนคนอื่นๆ และพบว่าหนึ่งในโคลนนิ่งก็คือเจซาร่า มีลูกสาวอายุ 7 ขวบ เดลฟินรีบโทรไปรายงานข้อมูลกับลีกี้ทันที แต่ก็ไม่ได้พูดเรื่องลูกสาวของเจซาร่า ตอนนี้ลีกี้รู้แล้วว่าพอโกหก ลีกี้ตามหาเฮเลนามาหลายปี เพราะว่าเฮเลนาพิเศษมากๆ และรู้ว่าคนที่ปลอมเป็นเบธคือเจซาร่า ทางด้านเจซาร่าก็พาอลิสันไปหาแม่ที่บ้าน แล้วก็บอกเรื่องการโคลนนิ่งมนุษย์ เจซาร่าเล่าเรื่องทั้งหมด รวมถึงเรื่องที่เฮเลนาตามไล่ฆ่าพวกพี่น้องโคลนด้วย แม่เจบอกว่ามีข่าวลือว่าเด็กที่เพื่อนของแม่เจพามาให้ช่วย ส่วนใหญ่จะเป็นเด็กที่ไม่มีเอกสารรับรอง เป็นตัวทดลองทางการแพทย์ แม่เจเองก็ไม่ได้ติดต่อเพื่อนมาตั้ง 15 ปีแล้ว แต่เดี๋ยวจะลองติดต่อคนที่รู้จักกันดู ระหว่างที่ทั้งคู่คุยกัน เฮเลนาแอบอยู่ที่ประตูหน้าบ้าน คีราลูกสาวเจซาร่าลงมาเปิดประตู เพราะคิดว่าเฮเลนาเป็นพี่น้องของแม่ เฮเลนาพาคีราออกมาข้างนอก เฮเลนาก็รู้สึกผูกพันกับเด็กอย่างบอกไม่ถูก และคีราเองก็ไม่ได้กลัวเฮเลนาเลย เฮเลนาเปลี่ยนใจปล่อยคีรากลับบ้าน ระหว่างที่กำลังวิ่งข้ามถนนกลับบ้าน คีราก็ถูกรถชนอาการสาหัส แต่หมอทุกคนก็ต้องตกใจ เพราะร่างกายของคีราฟื้นตัวเร็วมาก เจซาร่าไปปรึกษาโคชิมะเรื่องคีรา โคชิมะบอกว่าถ้าพวกเราถูกตัดแต่งพันธุกรรม บางทียีนพวกนี้อาจจะถูกส่งต่อไปให้ลูกของเจซาร่า โคชิมะลองให้เพื่อนที่เป็นนักศึกษาด้วยกันช่วยวิเคราะห์รหัสพันธุกรรมจนพบว่าโคลนจะมีรหัส DNA ไม่เหมือนกัน 100% เป็นเหมือนกับบาร์โค้ดที่ช่วยแยกว่าใครเป็นใคร พอพาลีกี้ไปหาซาร่า เพราะลีกี้บอกว่าจะมีข้อเสนอบางอย่างให้ เขาเล่าให้ฟังว่าโทมัสคนที่เลี้ยงเฮเลนามาเป็นพวกต่อต้านวิทยาศาสตร์ คลั่งศาสนา และเป็นกลุ่มลัทธิโพเลทีน หลายปีก่อนสายลับของพวกลัทธิโพลีทีนได้แทรกซึมเข้ามาในโปรเจกต์ เพื่อนๆจำได้ไหมว่าเบธตัวจริงเคยมีคดียิงคนตาย ซึ่งคนคนนั้นก็คือสายลับของลัทธิโพเลทีน ส่วนสายลับอีกคนก็คือโทมัส โทมัสเจอเฮเลนาในสำนักชี แล้วก็สอนให้เฮเลนาฆ่าโคลนนิ่งคนอื่นๆ ลีกี้ขอให้ซาร่าเอาตัวเฮเลนามาให้เขาแลกกับการที่เขาจะดูแลความปลอดภัยของซาร่าและก็ครอบครัวให้ตอนนี้โคชิมะรู้ความจริงแล้วว่าเดลฟินทำงานให้ลีกี้ เดลฟินสารภาพว่าที่ช่วยลีกี้เพราะเขาบอกว่าพวกโคลนกำลังตกอยู่ในอันตราย แต่ว่าเพราะเดลฟินหลงรักโคชิมะจริงๆ ก็เลยยอมเสี่ยงไม่บอกเกี่ยวกับเรื่องที่เจซาร่ามีลูกนั่นก็คือคีรา สายสืบอาร์ตเจอภาพจาก CCTV ของสถานีรถไฟในวันที่เบธคู่หูของเขาฆ่าตัวตาย อาร์ตรู้แล้วว่าที่ผ่านมาเจซาร่าปลอมตัวเป็นเบธ เบธตัวจริงตายไปนานแล้ว ตำรวจก็เลยออกหมายจับเจซาร่าหลังจากที่เฮเลนาไม่สามารถฆ่าเจซาร่าได้ โทมัสก็เลยลงโทษโดยการจับเฮเลนาขังเอาไว้ในกรงแล้วก็ทรมาน เฮเลนาโทรหาซาร่าเพื่อขอความช่วยเหลือ ซาร่าสงสาร แล้วก็มาช่วยปล่อยเฮเลนา เฮเลนาจึงหักหลังโทมัสเพื่อช่วยปกป้องเจซาร่ากับคีรา เจซาร่าจับโทมัสขังไว้ในกรงแล้วก็พาเฮเลนาไปหาลีกี้ แต่ก่อนที่จะไปแม่ของเจซาร่าก็โทรมาซะก่อน เจซาร่าก็เลยพาเฮเลนากลับมาที่บ้านก่อน แม่ของเจซาร่าได้ตามหาแม่คนที่ให้กำเนิดตัวจริงของเจซาร่าจนเจอ แม่เจซาร่ามีชื่อว่าเอมิเลีย เอมิเลียบอกว่าผู้รักมหาเศรษฐีคู่หนึ่งขอให้เธอช่วยเป็นแม่อุ้มบุญเด็กหลอดแก้ว จนวันหนึ่งเธอเริ่มสังเกตว่ามันผิดปกติ เธอได้ยินพวกนั้นคุยกันเรื่ององค์กร เรื่อง evolution neolution อะไรสักอย่าง หลังจากรู้ว่าเธอเป็นแม่อุ้มบุญให้กับนักวิทยาศาสตร์ของไดแอด เธอก็เลยรีบหนีออกมา เอมิเลียคลอดลูกแฝด ส่งเด็กคนหนึ่งไปไว้ที่สถานสงเคราะห์ แล้วก็ส่งเด็กอีกคนหนึ่งไปไว้ที่สำนักชี นั่นก็คือเจซาร่ากับเฮเลนานั่นเอง เจซาร่าพาเอมิเลียไปหาเฮเลนาเพื่อให้เฮเลนารู้ว่าพวกเธอเป็นโคลนที่ถูกทดลองโดยนักวิทยาศาสตร์ ไม่ใช่พระเจ้าที่ไหนอย่างที่โทมัสหลอก ขณะเดียวกันตำรวจก็บุกมาที่บ้านพร้อมหมายจับ เจซาร่าถูกจับไปต่อหน้าต่อตาลูก ส่วนเฮเลนาก็หนีออกไปทางห้องใต้ดิน เจซาร่าบอกตำรวจว่าแกไม่ได้ฆ่าเบธส่วนลีกี้ก็ไปหาอลิสันเพื่อยื่นข้อเสนอว่าจะปกป้องครอบครัวของอลิสันจากเฮเลนาและไม่ต้องมีผู้สังเกตการณ์อีกต่อไปแลกกับการที่อลิสันต้องยอมไปทดสอบทางการแพทย์ปีละ2 ครั้ง ลีกี้บอกว่าโคลนบางคนมีอาการป่วยผิดปกติการตรวจร่างกายสม่ำเสมอจะดีต่อตัวอลิสันเองจากนั้นลีกี้ก็ไปหาโคชิม่าพร้อมสัญญาว่าจะจ้างให้เธอทำงานกับไดแอดด้วยผลตอบแทนที่สูง โคชิม่าจะสามารถวิจัยเกี่ยวกับตัวเองและก็พี่น้องโคลนได้อย่างอิสระ เพราะว่าพวกเราต่างมีเป้าหมายเดียวกัน คือหาจุดบกพร่องทางพันธุกรรมแล้วก็แก้ไขมัน ทางด้านเจซาร่าแกกำลังจะบอกความจริงกับอาร์ตแต่ถูกทนายของไดแอดเข้ามาขัดจังหวะ ทนายก็ช่วยเจซาร่าออกมา แล้วก็พาแกไปพบผู้บริหารระดับสูงขององค์กรไดแอด เธอมีชื่อว่าเรเชลซึ่งก็เป็นพวกโคลนเหมือนกับเจซาร่านี่แหละ แต่เรเชลดูมีท่าทางเยือกเย็น แล้วก็เย่อหยิ่ง เรเชลเสนอว่าจะคุ้มครองคีราให้ แต่เจซาร่าจะต้องเปิดเผยข้อมูลทุกอย่างให้องค์กร ตอนนี้ทั้งเจซาร่า อลิสัน แล้วก็โคชิม่ามาประชุมกัน โคชิม่าขอโทษที่ปล่อยให้เดลฟินเอาข้อมูลไปทำให้ทุกคนต้องตกอยู่ในอันตราย อลิสันบอกว่าเธออยากจะรับข้อเสนอนี้เช้าวันต่อมา อลิสันเห็นว่าเพื่อนสนิทที่ตบกันเมื่อกี้นะกำลังย้ายบ้าน ก็เลยเข้าไปบอกให้ยอมรับมาซะดีๆว่าเป็นคนที่ถูกองค์กรส่งมาสังเกตการณ์ใช่ไหม แต่เพื่อนแกก็งงๆบอกว่าไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย ทั้งคู่ก็ทะเลาะกัน ผ้าพันคอของเพื่อนแกเกิดไปพันเข้ากับเครื่องกำจัดขยะ ไม่รู้อลิสันคิดอะไรอยู่ แต่แกก็ปล่อยให้เครื่องทำงาน และผ้าก็ค่อยๆรัดคอเพื่อนแกจนขาดอากาศหายใจตาย อลิสันรีบเดินออกจากบ้านเพื่อนก่อนที่จะมีใครมาเห็น เอมิเลีย แม่อุ้มบุญไปคุยกับเจซาร่า แต่คนที่เอมิเลียคุยอยู่ไม่ใช่เจซาร่าแต่เป็นเฮเลนา เฮเลนาฆ่าเอมิเลียทิ้งเพราะว่าโกรธโทษว่าเป็นความผิดของเอมิเลียที่ทำให้ต้องมีชีวิตอยู่อย่างทุกข์ทรมาน เจซาร่าเข้ามาเห็นพอดี ตอนที่เอมิเลียกำลังนอนพงาบพงาบอยู่ก่อนตายเอมิเลียบอกเจว่าแม่บุญธรรมไม่ได้เป็นคนดีอย่างที่คิดพร้อมทั้งเอารูปถ่ายของนักวิทยาศาสตร์ที่จ้างอุ้มบุญให้เจซาร่า เจซาร่ากับเฮเลนาก็ต่อสู้กัน เฮเลนาบอกว่าที่ฆ่าเอมิเลียเพราะว่าเธอทำให้พวกเราพี่น้องต้องแยกจากกัน ตอนนี้เราได้กลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งแล้ว เจซาร่าทนความโรคจิตของเฮเลนาไม่ไหวแกก็เลยยิงเฮเลนาทิ้ง เจซาร่าโทรไปหาเรเชลบอกว่าจะยอมเซ็นสัญญาก็ได้ แต่ขอไม่ให้คีราต้องเจอกับเรื่องอันตรายอีก ส่วนเอเลสันน่ะเซ็นสัญญาไปเรียบร้อยแล้ว ระหว่างที่เจซาร่ากำลังจะไปหาเรเชล โคชิม่ากับเดลฟินก็ได้สังเคราะห์รหัสพันธุกรรมของโคลนขึ้นมาได้สำเร็จ และพบความลับว่ารหัสพันธุกรรมที่แตกต่างกัน มันคือบาร์โค้ดที่เป็นเลขสิทธิบัตร โคชิม่าเตือนเจซาร่าว่าถ้าเจเซ็นสัญญากับไดแอดพวกองค์กรจะมีสิทธิ์ในตัวเจ เจจะกลายเป็นทรัพย์สินของบริษัท และพวกเขาจะสามารถอ้างสิทธิ์ในตัวของคีราได้ด้วย เจซาร่าเลยไม่ไปเซ็นสัญญา แล้วก็รีบกลับบ้าน แต่พอกลับมาถึงที่บ้าน แกก็พบแต่บ้านที่ว่างเปล่า แม่บุญธรรมกับคีราหายตัวไป